นิทานเสริมสร้าง อี คิว สำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี หนังสือนิทานโดยกองส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เรื่อง นกกระจอกรวมใจ กาลครั้งหนึ่ง มีฝูงนกกระจอกที่ขยันขันแข็งและรักใคร่กันมาก นกกระจอกทุกตัวไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง ยกเว้นจ้อย นกกระจอกตัวน้อย ที่มองว่าถึงแม้นกกระจอกจะตัวเล็ก สีไม่สวย แต่ก็บินได้เหมือนนกทั่วไป และยังมีความขยันอีกด้วย จ้อยจึงภาคภูมิใจในตัวเอง วันหนึ่ง ฝูงนกกระจอกออกไปหากินในที่นาของชาวนา และพากันติดอยู่ในตาข่ายที่ชาวนาทำเป็นกับดัก ฝูงนกกระจอกพยายามบินหาทางออก แต่ไม่ได้ผล ทำให้นกทุกตัวหมดแรง รู้สึกยอมแพ้ มีเพียงจ้อยที่ไม่ยอมแพ้และบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเราทุกคนใช้ความพยายามและช่วยเหลือกัน เชื่อว่าจะหลุดออกไปได้ ในที่สุด นกทุกตัวจึงช่วยกันใช้ปากจิกตาข่ายจนขาด แม้ใช้เวลานาน แต่ทุกตัวก็สามารถบินออกจากตาข่ายชาวนาได้สำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทุกคนมีความสามารถ เมื่อเจอสิ่งที่ยากหรือเจอปัญหา จงอย่าท้อแท้ แต่จงรู้จักให้กำลังใจตัวเอง และมีความมุ่งมั่น พยายาม